ขับรถใหม่ป้ายแดงจะเคลือบเซรามิกทั้งทีต้องเอาให้เงาที่สุดพร้อมกันรอยสะเก็ดหินด้วยนะครับ การเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มกันรอยนะครับเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รักรถเป็นอย่างมากเพราะว่าให้ความเงางามอย่างแตกต่างและยังสามารถกันรอยสะเก็ดหินได้อีกด้วยเหมือนกับ Toyota Fortuner คันข้างหลังนี้นะครับที่เลือกเคลือบโปรแกรมเซรามิกกราฟีน High Gloss ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบคุณภาพสูงของ Armor Diamond ผลิตภัณฑ์จากเยอรมันที่ให้ค่าความแข็งในระดับ 10S ความคงทนของน้ำยา 5 ปีโปรแกรมนี้เรามีการเคลือบให้ถึง 3 ชั้นนะครับเป็นระบบทากึ่งพ่นเราเคลือบให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีรถรอบคันไฟหน้าไฟท้ายล้อแม็กห้องเครื่องกระจกไล่น้ำพลาสติกดำรอบคันนะครับและพิเศษด้วยโปรแกรมนี้มีการขัดเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มก่อนเคลือบให้นะครับทำให้ตัวรถนั้นมีความเงางามที่แตกต่างและมีภาพสะท้อนเหมือนกับกระจกใครที่เคลือบโปรแกรมนี้ไปผมรับรองได้เลยว่าเงาอย่างแตกต่างแน่นอนเลยล่ะครับเท่านี้ยังไม่พอต้องติดฟิล์มใสกันรอยด้านหน้าที่เป็นแนวรับกับสะเก็ดหินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของฝากระโปรงกระจังหน้าไฟหน้ากันชนหน้าเราติดด้วยเนื้อฟิล์มเกรด TPU อายุการใช้งาน 5 ปีเต็มลอกออกไม่ทิ้งคราบกาวนะครับฟิล์มตัดด้วยคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ติดตั้งเรียบเนียนชิดขอบทุกมุมติดเหมือนไม่ได้ติดต่อมาในส่วนของราคานะครับโปรแกรมเคลือบเซรามิกกราฟีน High Gloss ราคาจะอยู่ที่ 16,900 ถึง 26,900 นะครับแล้วแต่ขนาดไซส์รถนะครับและในส่วนของฟิล์มกันรอยเกรด TPU ไซส์รถของ Toyota Fortuner นี่นะครับราคาจะอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นเองแหละครับและผมมีโปรโมชั่นให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะทำทั้ง 2 รายการนี้นะครับรับส่วนลดไปเลยทันที 20% เท่านี้ยังไม่พอผมมีโบนัสให้อีกเป็นฟิล์มกันรอยจุดเสี่ยงเบ้ามือจับและฝาถังน้ำมันมูลค่า 1,900 กว่าบาทนะครับเพียงแค่คุณทักข้อความเข้ามาว่าสนใจและมาจากคลิปนี้นะครับให้สิทธิ์ส่วนลดไปเลยทันทีแต่ขอจำกัดเพียงแค่ 10 คิวแรกเท่านั้นนะครับกุนซือคาสปา Protection Your Car แล้วเจอกันนะครับ